พรนภาบูรณสิรินะคะข้าราชการบำนาญพยาบาลศิริราชค่ะเกษียณมา13 ปีแล้วอายุ73 ปีค่ะ ก็เป็นจิตอาสาประจำสวนป่านาบุญ9ค่ะ ก็ จะขอส่งกันบ้าน คือวิบากเข้าค่ะเครื่องฟังหู มันไม่ได้ยินมา2 อาทิตย์ก่อนแล้วก็รีบเอาไปส่งซ่อมปรากฏว่าข้างขวาซ่อมไม่ได้เลย 16,000 เปลี่ยนมา2 รอบแล้วมันช่วยจาก ฟังจากขวาแล้วก็ส่งมาให้ซ้ายปรากฏว่าซ้ายก็ต้องซ่อม1,000แล้วซ่อมก่อนอาทิตย์หนึ่งอ่ะเขา ส่งไปซ่อมชลบุรีอะค่ะ แล้วก็บอกว่าค่าซ่อม1,100ก็ส่งไปให้แล้วแต่ปรากฏว่า เขาส่ง กลับจากชลบุรีวันที่24วันที่25ก็เลยไม่ทัน <laughs> ก็เลยได้ขึ้นมาแบบอาจารย์บอกอะค่ะถ้าไม่แน่จริงก็ไม่ได้มา ปรากฏว่าอะไรก็แน่จริงก็ได้มาทำข่าวมาทำสื่อทำอะไรอะค่ะแล้วก็จะกราบขอโทษทุกๆท่านนะคะที่ทำสื่อแล้วหูไม่ค่อยได้ยินเนี่ย ก็ข้อความผิดเพี้ยนไปบ้างแล้วก็โดยเฉพาะกราบขอโทษป้าแขกอย่างยิ่งเลยค่ะ ป้าแขกบอกว่าถ้าหูไม่ได้มาแล้วนะเพราะว่าป้าแขกต้องตะโกนเสียงเรื่องนั่นกับอุ๋ยอะค่ะ แต่ว่าจะบอกว่าป้าแขกทำงานหนักมากแล้วก็เสียงป้าแขกบอกรถเรียกรถเดี๋ยวว้าวว้าวอะไรเนี่ยดังกว่าเรียกอุ๋ยอีกอุ๋ยเห็นป้าแขกทำงานแล้วอุ๋ยบอกว่า ป้าแขกเสียงอะเสียงอะป้าแขกไออะป้าแขกเหนื่อยมาก แล้วก็สงสารป้าแขกแล้วก็ ป้าแขกอธิบายเรื่อง ชาดาวดอยอะค่ะจะบอกว่าสมณะท่านมาเนี่ย ที่มาอบรมกันเมื่อวานเนี่ย เขา ติดใจสมุนไพรของเราโดยเฉพาะชาดาวดอยอะค่ะ แล้วก็อุ๋ยกราบขอโทษทุกคนนะคะที่หูก็ไม่ได้ยินก็บอกความจริงยอมรับความจริงไปแล้วว่าแบบนี้แล้วอุ๋ยจะพยายามแล้วก็สัญญาว่าคราวหน้าจะไม่ทำแบบนี้อีกนะคะเพราะว่าหูส่งซ่อมมาได้แล้ว ขอบคุณค่ะ
ค่ะอนุโมทนากับป้าอุ๋ยค่ะ ค่ะ มีเหตุปัจจัยหลายเหตุปัจจัยนะคะ ที่ป้าแขกจะได้พักค่ะมีหลายเรื่องนะคะไม่ใช่ป้าอุ๋ยอย่างเดียวนะคะป้าอุ๋ยบอกนะคะ ป้าอุ๋ยบอกว่าเหตุปัจจัยไม่ได้มาจากที่เดียวป้าอุ๋ยยกอะไรเอ่ย อ๋อจากข้อมูลเหรอว่าเขียนผิดเหรอคะ
ใช้การสื่อสารโดยการเขียนใช่ไหมคะ
แล้วก็ดีใจนะคะที่ได้รู้จักสมุนไพรหลายๆอย่างแล้วก็
อ๋อ
มี
สมุนไพร
ที่มีพิษที่อะไรอะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ที่ ค่ะแต่ป้าอุ๋ยไปทำข่าวเรื่องนี้มานะคะ ป้าอุ๋ยเป็นผู้สื่อข่าวนะคะยังไงก็ต้องปฏิบัติหน้าที่ผู้สื่อข่าวอยู่นะคะก็ไปได้ข้อมูลเหล่านี้มาให้พี่น้องได้รู้เพิ่มขึ้นร่วมด้วยนะคะเรื่องพืชต่างๆในพื้นที่ค่ะแล้วเขามีพิษอยู่ตรงไหนอย่างไรนะคะค่ะ
ค่ะขอโอกาสเล่าเรื่องเพิ่มเติมค่ะ ช่วงเย็นหลังจากเวทีสัมมนาใช่ไหมคะ คณะที่จะกลับเนี่ยค่ะ ก็จะมาแวะร้านดอยฟ้าค่ะ ถ้าจินตนาการทางโลกโลกใช่ไหมคะ ก็คือ จิบกาแฟริม อะไรนะ ริมอะไร
ริมลำธารริมลำธาร
ริมลำธาร อันนี้นะคะ ก็จิบชาดาวดอยค่ะ แต่ชาดาวดอยสูตรพี่เล็กเนี่ย พี่เล็กจะใส่ใบเตยด้วยนะคะ ก็จะหอมขึ้นมาอีกระดับหนึ่งค่ะ
ค่ะ
จิบมีทั้งร้อนและเย็นนะคะ ให้เลือกด้วยนะคะ ก็เป็นบรรยากาศของร้านดอยฟ้าเมื่อวานนี้นะคะ รับแขกด้วยชาดาวดอยนะคะ ท่านใดสนใจ แล้วก็พิเศษกว่านั้นค่ะ เพื่อให้เห็นพลังงานพึ่งตนอย่างชัดเจนค่ะ เมื่อวานผู้เข้าอบรมนะคะ โดยที่เป็นวิธีคณะวิทยากรนะคะ นั่งรถไฟแดด ซึ่งสารถีชื่อดร.ใจเพชรกล้าจนค่ะ หลังจากที่คณาจารย์ที่ได้นั่งรถคันนี้นะคะ คณาจารย์บอกว่า นักศึกษาป.โทและป.เอกของมจร.ค่ะ ศิษย์ที่อยู่บนดอยเนี่ย อาจารย์เข้าใจแล้ว ไม่ต้องลงไปเรียนออนไซต์ก็ได้ เรียนออนไลน์ก็ได้ ท่านเห็นความยากลำบากของนิสิตนะคะ ในการเดินทางจากลงจากดอยลงมาแล้วค่ะ
ค่ะ แค่ผ่านโค้งมาอาจารย์ก็คงโอ้โหเข้าใจลูกศิษย์มากเลย ค่ะพอมาถึงพื้นที่อีกนะคะถนนพื้นที่ก็ช่วยย้ำให้อาจารย์ ได้เห็นว่าโอ้ลูกศิษย์เรา ต้องช่วยยังไงเนี่ย ตั้งตนบนความลำบากมากนะคะแต่ว่าจริงๆจิตของลูกศิษย์ก็เบิกบานนะคะได้ลงไปก็เบิกบานเหมือนกันนะคะ ได้ลงไป ในเมืองก็เบิกบานได้เหมือนกันค่ะแต่ว่าก็ดีนะคะทำให้เราก็อิสระยิ่งขึ้นว่าเราไม่ต้องมีตัวเลือกเดียวละเราสามารถที่จะลงไปหรือไม่ก็ได้ทั้งสองอย่างนะคะ ค่ะ ข้อสำคัญนะคะคือทำให้ พี่น้องเรา ครูบาอาจารย์หรือเพื่อนๆในสถาบันได้มาเห็นพื้นที่จริงนะคะได้มาเรียนรู้วิถีชีวิตพูดเอาหรือว่าฟังผ่านออนไลน์หรือคลิปต่างๆก็จะไม่เหมือนกับการได้มาสัมผัสจริงค่ะ ก็เป็นเรื่องราวที่ดีที่เมื่อวานนี้พวกเรา พี่น้องทางภูผาฟ้าหนาวได้ต้อนรับ เพื่อนพี่น้องจากสถาบันนะคะอาจารย์ด้วยนะคะคณาจารย์แล้วก็เพื่อนพี่น้องจากสถาบันมจรนะคะแต่พี่น้องทางบ้านก็ได้ร่วมได้มีโอกาสได้ร่วมรับฟังกิจกรรมแล้วก็ยังได้ฟังวิชาการไปด้วยกันด้วยนะคะท่านใดที่ยังไม่ได้ฟังก็ติดต่อ ติดตามที่คลิปรายการย้อนหลังกันแล้วกันนะคะค่ะ ค่ะสาธุค่ะอนุโมทนาค่ะพี่อุ๋ยผ่านพี่อุ๋ยนะคะ